สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข่าวข้นคนเนชั่นในค่ำคืนนี้นะครับก็คงจะไม่มีข่าวไหนใหญ่ไปกว่าข่าวเรื่องของคุณ เอ่อ
เอกยุทธอัญชันบุตร
เอกยุทธอัญชันบุตรเอาลืมซะแล้ว
ครับ
ท่องแต่ชื่อสันติภาพสันติภาพนะฮะ
ครับ
เพราะเป็นข่าวที่ดูกันมาตั้งแต่เเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็ล่าสุดวันนี้ก็ก็ติดตามวันนี้หลายคนนะฮะดูข่าวของคุณสันติภาพ
ใช่ฮะ
เพ็งด้วงนะฮะหรือว่าคุณบอล
ครับ
พนักงานขับรถของคุณเอกยุทธนะครับโดยเฉพาะยิ่งใจจดใจจ่อรอฟังการการแถลงข่าวนะครับ
อืม
ของนายสันติภาพนะเพราะเชื่อว่าจะต้องได้อะไรแน่นอนนะครับแล้วก็ตอนแถลงข่าวของนายสันติภาพโดยการควบคุมตัวมาถมาของผบชนนั้นก็น่าสนใจมากนะครับก็ให้การกับทาง พูดกับทางนักข่าวเนี่ยยาวเลย
ใช่ฮะ
นะครับแต่ตอนนั้นพอพูดเสร็จแล้วนะฮะในระหว่างนั้นก็มีข่าวคราวว่าพบศพคุณเอกยุทธบ้างเจอที่นู่นที่นี่บ้างแต่มันก็ไม่ใช่นะฮะและหลังจากที่คุณสันติภาพ ให้ข้อมูลกับทางตำรวจต่อหน้าสื่อมวลชนแล้วพี่สาวของคุณเอกยุทธที่ไปแจ้งความเนี่ยก็ไม่เชื่อ
อืม
ก็ไม่เชื่อคุณสันติภาพแล้วก็เจ้าของร้านนะครับครัวกระแตซึ่งเป็นจุดสุดท้ายที่คุณเอกยุทธไปทานข้าวนั้นก็เผยพิรุธของนายคนนี้ หลายอย่างนะครับ
อืม
จนกระทั่งล่าสุดนั้นอย่างที่เราทราบถ้าติดตามทาง Nation Channel นะครับว่านายสันติภาพนั้นก็ รับสารภาพแล้ว
ใช่ครับ
นะฮะเพราะว่ามีพิรุธหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินนะเงินสดติดตัวคุณสันติภาพเนี่ยมากเกินไป หกหมื่นห้าพัน
อืม
นะฮะแหวนของคุณเอกยุทธทำไมหล่นอยู่ในรถและที่สำคัญก็คือว่ารองเท้าสีน้ำตาลของนายสันติภาพที่เปรอะเปื้อนขี้โคลนนั้นก็
ครับ
ตอบไม่ได้นะว่าทำไมถึงเปรอะขี้โคลนนะฮะก็ไปเค้นสอบตอนหลังหลังจากแถลงข่าวจนกระทั่งเจ้าตัวนั้นก็รับสารภาพและตอนนี้ก็คือกำลังพาตัวนายสันติภาพนะฮะไปในพื้นที่จังหวัดพัทลุงนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งเชื่อว่าจะเป็นจุดที่ ทิ้งศพหรือว่าเอาศพของคุณเอกยุทธไปฝังนะฮะหรือไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็ตามข่าวบอกว่าน่าจะเป็นที่อะไรเขาจิงโจ้นะฮะ เขาจิงโจ้ตำบลชัยบุรีอำเภอเมืองพัทลุง จริงเท็จอย่างไรนั้นเดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ล่าสุดก่อน
ครับ
กับนักข่าวของเรานะฮะตอนนี้อยู่ในสายนะครับคุณกัญญาขำนุรักษ์นะครับคุณกัญญาครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับตอนนี้นายสันติภาพเนี่ยถึงพื้นที่หรือยังครับ
ค่ะเมื่อเอ่อยังไม่ถึงค่ะ เมื่อกี้กระแสข่าวบอกว่าพี่เขา ลงมาจากหาดใหญ่แล้วก็จะเข้ามาจังหวัดพัทลุงก็ประมาณสัก สี่สิบห้านาทีถึงหนึ่งชั่วโมงค่ะ ถึงจะถึงมาพัทลุงค่ะ
อืมก็ก็คือภายในคืนนี้แน่นอน
อืม
ค่ะ
ครับแล้วก็พอถึงแล้วเนี่ยนะฮะจะพาไปไหนฮะ
อืม
อืมเขาจะเข้ามาที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงก่อนค่ะ
ครับ
แล้วก็แล้วก็แล้วก็ถึงจะเข้าไปจุดที่จะไปชี้ชี้จุดอะค่ะที่ที่เขาจิงโจ้ตำบลไซบุรีอำเภอเมืองค่ะ
ที่เขาจิงโจ้ใช่ไหมฮะ
อืม
ใช่ค่ะ
ครับแต่ว่าจะพามาที่ที่กองบัญชาการกองกองบังคับการของทางพัทลุงก่อน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมตอนนี้นักข่าวก็อยู่ที่นั่นใช่ไหมฮะ
ตอนนี้นักข่าวแล้วก็กำลังเจ้าหน้าที่แล้วก็กำลังเจ้าหน้าที่ของกู้ภัยอยู่ในพื้นที่เตรียมพร้อมที่จะลงค่ะ เตรียมพร้อมที่จะลงพื้นที่ค่ะ
ครับ
แล้วก็ ข่าวว่าจับผู้ต้องหาได้อีกคนหนึ่งเนี่ยคือนายชวลิตเนี่ยนะฮะ ก็อยู่ในพื้นที่ไหมฮะคุณกัญญาครับ
ค่ะ นายชวลิตที่จับจับได้ที่จังหวัดตรังค่ะ
จังหวัดตรังอ๋อฮะ
ค่ะ
ไม่ได้พามานี่ใช่ไหมฮะ
ค่ะตอนตอนนี้เมื่อกี้คุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาบอกว่าจะนำตัวมานี่ทั้งหมดเลยค่ะ ก็คือจะมีจะมีชวลิตแล้วก็ที่วาที่วากร
อืม ทิวากร ทิวาทิวากรจับได้หรือยังฮะ
ใช่ค่ะ ที่วากรนี่จับได้แล้วค่ะ
ทิวากรก็จับได้แล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ
ทิวากรทิวากรนี่ใช่ในปออะไรป่ะฮะ
ที่วากรเครือทองอะค่ะ
เกื้อทอง
อ๋อ
อ๋อจับจับได้ที่ไหนฮะ
ค่ะ อ่าจับได้ที่ตำบลแพรกหาค่ะ
ที่ที่ไหนนะฮะ
ที่ตำบลแพรกหา
ตำบลแพรกหา
อืม
จังหวัดอะไรฮะ
อำเภอ
อำเภอควนขนุนค่ะ
อืมอืม
พัทลุงเหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับครับที่วากรนี่ก็คือคนที่
ครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์พาชวลิตหลบหนีออกจากพื้นที่ถูกไหมฮะ
ที่ว่า ใช่ค่ะ
อืม
อ๋อแต่ว่าอีกคนนึงเนี่ยที่มีส่วนร่วมในการเอ่ออำพรางศพด้วยเนี่ยยังจับไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ตอนนี้ตอนนี้ที่คนยังจับไม่ได้ก็คือปีรการค่ะ
พีรการสงขาวถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ่าอ่าอ่า พีรการสงขาวนี่คือร่วมอำพรางศพถูกไหมครับ
เขาค่ะเขาบอกว่าเป็นคนเป็นคนร่วมค่ะ
อืมอืมอืม
เป็นคนร่วมอำพรางศพ
ใช่ค่ะ
นะฮะ นายชวลิตอำพรางศพ แล้วก็นายทิวากรขี่มอเตอร์ไซค์
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นคนฆ่าเนี่ยก็ก็คือก็คือนายสันติภาพเนี่ยแหละคนเดียว
<laughs> ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
อืมแล้วแล้ว สามคนสองคนที่ถูกจับได้เนี่ยที่วากรกับชวลิตนี่เขาเขาเล่าให้ฟังยังไงบ้างไหมฮะ
ก็ก็ตอนตอนเช้าได้คุยกับน้องเขานะคะคือที่วากรเขาบอกว่าตอนเช้าก็คือชวลิตที่ว่าเป็นรุ่นพี่มาเจอตัว
ครับ
อืม
เขาที่บ้านแล้วก็ขอขอให้เขาไปส่งที่ที่ท่ารถ อ่าที่วากรก็ถามว่าจะไปไหนเออชวชวลิตก็บอกว่าจะขึ้นกรุงเทพทีนี้น้องเขาก็ไปส่งที่ท่ารถพอถึงที่ท่ารถเขาก็บอกว่าชวลิตบอกว่าให้ที่วากรนั่นคือกลับเลยไม่ต้องรอให้เขาขึ้นรถก็คือให้กลับมาเลย
อืม
เขาก็กลับมาพอกลับมาก็ตำรวจเข้าไปคุมตัวแล้วก็มาจับกุมไว้แล้วก็มาสอบสวนนะคะว่าไปส่งชวลิตที่ไหนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับคุณคุณกัญญาฮะตอนนี้ทางทีมข่าวเราทราบไหมฮะว่าผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยมีประมาณกี่คนฮะ
ตอนตอนนี้ตอนตอนนี้ที่ที่ที่คาดว่าจะนำตัวมาที่พื้นที่ของจังหวัดพัทลุงก็จะมีที่วากร
ครับ
แล้วก็ปีระไอปีระการนี่คือยังยังไม่ทราบใช่ไหมคะ
ยังจับไม่ได้
ก็ เอ่อชาวลิตค่ะ
จะ ชวลิตนะฮะ
แล้วก็คาดเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อเมื่อกี้ได้รายงานว่าจะจะเอาพ่อของคุณสันติภาพ
อืม
สันติภาพเข้ามาเข้ามาที่กองกับด้วยอะค่ะ
ครับ ครับข่าวว่าคุณพ่อเนี่ยเอาเข้ามาในในฐานะอะไรทราบไหมฮะ
เขาเขาคุยกับพี่เมื่อกี้เขาบอกว่าเอามาสอบสอบสวนนะคะ
เอามาสอบสวนนะฮะ
ค่ะค่ะ
อืมอืม
อืม
มีมีบอกว่ามีส่วนรู้เห็นแล้วก็ขอสอบสวนแต่ว่าเทนเทสยังไงยังยังยังไม่ไม่ชัดเจนค่ะ
แต่ ครับคืนนี้ยัง
อืม
มันมัน
ไงเนี่ยพอคุณสันติภาพไปที่พัทลุงแล้วเนี่ยก็จะไปที่เขาจิงโจ้เลยใช่ไหมฮะ
จะมาที่ที่กองบังคับการก่อนค่ะ
ครับ
แล้วเขาถึงจะลงพื้นที่
จะลงพื้นที่ภายในคืนนี้ไหมฮะเราเราทราบไหมฮะ
อะไรนะคะ
จะลงพื้นที่ไปหาศพเนี่ยภายในคืนนี้เลยไหมฮะ
ตอนนี้ตอนนี้ยังเป็นกระแสอย่างนั้นอยู่ค่ะก็คือจะลงพื้นที่เลย
อืม
อืม
ครับคุณคุณกัญญามีข้อมูลของของเขาจิงโจ้ที่ตำบลชัยบุรีไหมฮะว่าตรงนั้นเป็นอะไรยังไงฮะ
เขาจิงโจ้ตรงนั้นเป็นพื้นที่ที่ว่ามันจะมีมันมันจะเป็นแบบอ่าพื้นที่ราบอะค่ะแล้วก็มีมีมีบ่อมีอะไรอยู่ด้วยอะค่ะก็คือตรงนั้นจะพื้นที่ราบลุ่มถ้าว่าเป็นทุกปีที่น้ำท่วมตรงนี้จะท่วมหนักค่ะค่ะ
อืม อ๋ออ๋ออ๋อน้ำท่วมด้วยนะฮะ
อืมอืม อืมฮะ
ค่ะตรงนั้นก็จะไม่ไม่ค่อยมีบ้านคนอะค่ะคือเป็นบริเวณทุ่งกว้างอะค่ะ
อ๋อเป็นที่
ครับ
เออ
เปลี่ยว
ค่ะ
ครับ
ค่อนข้างที่จะเปลี่ยวนิดนึงค่ะ
ครับไม่ไม่ได้อยู่ในเขตทหารอะไรใช่ไหมฮะ
อะไรนะคะ
ไม่ได้อยู่ในเขตทหารอะไรใช่ไหมครับ
ไม่มีค่ะไม่ใช่ค่ะ
อืม
อืมนี่แหละฮะฉะนั้นเดี๋ยวรอนะฮะก็ก็คงไม่ไม่ถึงชั่วโมงแล้วนะครับที่นายสันติภาพเนี่ยจะไปที่กองบังคับการนะฮะ
ค่ะ เขาเขาว่าเมื่อกี้ค่ะประมาณสามสิบนาทีถึงแล้วค่ะได้ยินเสียงพี่ก็คุยกัน
ครับ อ๋อฮะ
อืม
เดี๋ยวจะได้ติดตามดูความคืบหน้าต่อไป
ค่ะ
ครับ
ครับ
นะครับเอาละครับขอบคุณมากครับคุณกัญญาครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีฮะ
นี่นะฮะท่านผู้ชมครับก็ได้ผู้ต้องหาได้รายชื่อมานะฮะเพิ่มเติมอีกเยอะเลย
ใช่ครับ
ครับ
นะครับก็มีนายชวลิตวุ่นจุ่มนะฮะอันนี้จับได้ที่เกาะลิบงที่ตรังนะครับแล้วก็นายทิวากรเกื้อทองนะครับ ก็จับได้นะครับ แล้วก็อันนี้จับได้ที่ควนขนุนที่พัทลุงหรืออีกคนหนึ่งธีรการสงขาวใช่ไหมฮะ
ครับ อืม
นี่แหละครับนายสันติภาพคนนี้นะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับพอทันทีที่ นายสันติภาพรับสารภาพแล้วว่าเป็นผู้ที่ฆ่านะฮะคุณเอกยุทธนั้นทนายสุวัฒน์อภัยพักษ์นะฮะทนายความของคุณเอกยุทธก็ให้สัมภาษณ์ในรายการทางช่อง เอ เอส ที วี นะครับ ก็ บอกว่ายังไม่เชื่อว่าจะเป็นไปตามที่นายสันติภาพให้การรับสารภาพว่าเป็นคนลงมือฆ่าเพื่อชิงทรัพย์ จนกว่าจะได้เห็นศพครับ ตอนนี้นะฮะตัวคุณสุวัฒน์และทีมงานกำลังทำเรื่องสำคัญบางอย่างอยู่แนวโน้มเป็นที่ชัดเจนว่าคือนายเอกยุทธเนี่ยคงคงถูกฆ่าแน่นอนแล้วล่ะ
อืม
อืม
นะแต่โดยนายสันติภาพเนี่ยเกลือเป็นหนอนให้กับทีมอุ้มฆ่าโดยเอากุญแจให้เพื่อแลกกับเงินเนื่องจากนายสันติภาพเนี่ยคุณสุวัฒน์บอกว่าติดการพนันงอมแงมและถูกนายเอกยุทธจับได้ว่ายักยอกเงินหนึ่งล้านนะครับ
ใช่ฮะ
ในวันที่นายเอกยุทธถูกอุ้มฆ่านั้นเป็นจังหวะที่นายเอกยุทธไปกับนายสันติภาพสองคนที่ร้านกระแตและมีความผิดปกติที่นายสันติภาพขับรถออกไปจากร้านอาหารนะครับไปวนอยู่ข้างนอกแล้วก็กลับเข้ามาเนี่ยนะครับ ก็คงไม่เหลือบากกว่าแรงที่จะชี้ชัดว่าทีมฆ่าเป็นใครใครเป็นผู้บงการประมาณสี่ทุ่มคืนนี้หรืออาจจะพรุ่งนี้เช้าจะมีความชัดเจนนะครับต้องระบุให้ได้ว่าใครเป็นผู้ว่าจ้างใครวางแผนร่วมกันบ้างแต่ขณะนี้เชื่อว่านายสันติภาพเนี่ยรับเงินสองทางรับเงินจากผู้บงการเมื่อชัดเจนแล้วว่าจะบอกว่าทีมฆ่าเป็นใคร
ครับ
อันนี้คุณสุวัฒน์บอกนะฮะ
อืม
คุณสุวัฒน์ได้แต่แย้มบอกทางรายการทางช่อง เอ เอส ที วี ว่า ทีมฆ่าเนี่ยเป็นคนใหญ่คนโตที่อยากให้นายเอกยุทธตายแต่ผมยังพูดขณะนี้ไม่ได้
อืม
นายสุวัฒน์บอกว่านายสันติภาพเนี่ยนะฮะก็รู้จักนายสันติภาพพอสมควร ไม่ใช่คนฉลาดนะฮะไม่สามารถวางแผนทำคนเดียวได้แน่นอน และตอนให้ปากคำก็มีพิรุธตอนแรกบอกว่ายิงตอนหลังบอกว่าบีบคอนะครับคือโกหกดิ้นไปดิ้นมาง่ายๆเลยเพราะถ้ายิงยังไงมันก็ต้องมีเขม่าวดินปืนพอหาไม่เจอเขม่าวดินปืนก็บอกว่าบีบคอนะครับเชื่อว่าน่าจะค้นหาศพนายเอกยุทธนะครับน่าจะพบภายในคืนนี้ครับ
ครับ อืม
อืมอืม
ตัวคุณสุวัฒน์เนี่ยฟังจากน้ำเสียงแล้วไม่เชื่อว่า จะทำเฉพาะทีมนี้
อืม
เออ
น่าจะมีคนจ้างนายสันติภาพ เพ็งด้วงอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
อืม
นี่
คือไม่เชื่อว่าน่าจะเป็นการฆ่าเพราะว่าชิงทรัพย์เพียงอย่างเดียว
ครับ ใช่ครับ
เออ
อืมนะฮะ
เออเอาละ